สวัสดีครับ ผมกำลังนั่งนอนทำ music อยู่ครับ ผมชื่อยุครับ กำลังทำ music อยู่ครับ music ครับ ส่องอยู่ครับ แน่แน่รู้นะจะกระโดดใส่อ่ะ เผลอไม่ได้เลย เนาะ เนาะไอคนชอบนอนอ่าง มีอ่างอยู่อ่างเดียวก็แย่งกันอยู่นี่แหละ เดี๋ยวมึงขึ้นเดี๋ยวกูลง เออ ผมชอบนอนอ่าง นอนอ่าง มีอ่างส่วนตัว พุทธชี่ พุทธชี่ นี่ก็อะไร นี่ก็อะไร ฮะ เธอต้องการอะไร ดอลล่า ฮะ น้องดอลล่าไปกินน้ำมาใช่ไหม ปากแฉะเลย หืม ดอลล่า ดอลล่า อืม ดอลล่าขนนุ่มนุ่ม ดอลล่า ดอลล่าขอจบคลิปก่อนนะครับ สวัสดีครับ